Titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ ละครเรื่องใหม่ของเสี่ยวจ้าน3เรื่อง วันที่ฝันเริ่มต้น ลำน้ำกระดูกหยก และแสงส่องรักข้างกาย ได้รับการเสนอชื่อเพื่อเข้าชิง และอยู่ในการโหวตในงานเวยป๋อวิชั่น คอนเฟอเรนซ์ อันดับละครปัจจุบันท็อป 10 ละครของเสี่ยวจ้าน วันที่ฝันเริ่มต้นอยู่ในอันดับแรก ลำน้ำกระดูกหยก อยู่ในอันดับที่ 3 และแสงส่องรักข้างกาย อยู่ในอันดับที่ 5 ในขณะเดียวกัน ก็มีให้โหวตตัวละครอีกด้วย ตัวละคร 3 เรื่องของเสี่ยวจ้าน ได้แก่ เสี่ยวชุนเซิง ซืออิง และเซิงหยาง ล่าสุด ตารางการฉายภาพยนตร์ในเทศกาลฤดูใบไม้ผลิในปี 2024 ได้รับการเปิดเผยแล้ว โดยมีหนังเรื่องมังกรหยกของเสี่ยวจ้าน และนักแสดงรุ่นเก่าเช่น เจียหลิง และเซินเถิง ต่างก็มีผลงานของตัวเอง ตามการคาดการณ์จะมีภาพยนตร์ 11 เรื่องที่แข่งขันกัน ในตารางเทศกาลฤดูใบไม้ผลิในปี 2024 รวมถึงผู้กำกับผู้ยิ่งใหญ่ ฉีเคอ เฟิงเสี่ยวกาง จางอี้โหม และเฉินไข่เกอ รวมถึงศิลปินยอดนิยมเช่น เสี่ยวจาน หวังจุนไค จางอี้ชิง ฟ่านเฉิงเฉิง จู้อี้หลง หยางหยางและคนอื่นๆ อย่างไรก็ตาม เป็นที่น่าสังเกตว่าผลงานของเฉินไข่เกอ เฟิงเสี่ยวกาง อาจได้รับผลกระทบจากความสนใจที่ลดลงมากเช่นเดียวกัน โดยรวมแล้วการแข่งขันในเทศกาลฤดูใบไม้ผลิในปีนี้ดูเดือดมาก โดยมีภาพยนตร์ดังหลายเรื่องต่างแย่งชิงกัน เพื่อปรากฏตัวในระหว่างการถ่ายทอดสดนาโกลเด้นไนท์เสี่ยวจ้านได้ทำให้ฉากนี้ระเบิดจริงๆ หลังจากที่ไม่ได้พบเขาเป็นเวลานาน เขาก็ปรากฏตัวในชุดเดรส2ชิ้นสีดำล้วน โดยมีเสื้อกั๊กสีดำอยู่ข้างใน ซึ่งเข้ากันได้อย่างลงตัว หลังจากที่เสี่ยวจ้านเริ่มต้นเส้นทางของการออกกำลังกาย และเพิ่มกล้ามเนื้อ เสี่ยวจ้านก็ตกหลุมรักอย่างบ้าคลั่งกับความสุขของการออกกำลังกายประเภทนี้ และยังพัฒนากล้ามเนื้อที่เต็มไปด้วยเส้น ภายใต้ผิวของเขา กล้ามเนื้อหน้าอกของเขาปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน เป็นครั้งแรกที่เรารู้สึกว่าเสี่ยวจ้านผู้อ่อนโยนและโรแมนติกก็สามารถเซ็กซี่ได้มากเช่นเดียวกัน แม้แต่พิธีกรก็อดไม่ได้ที่จะพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่า คืนนั้นเสี่ยวจ้านหล่อเป็นพิเศษ เขาหล่อและเซ็กซี่เกินบรรยาย แต่การเปลี่ยนแปลงสไตล์ปกติของเขาทำให้ผู้คนประหลาดใจนับครั้งไม่ถ้วน ทำไมคุณถึงควบคุมสไตล์ได้มากมายขนาดนี้ ทำไมทุกรูปลักษณ์จึงน่าทึ่งได้มากมายขนาดนี้ พูดตามตรง ความสวยงามของธีมของเสี่ยวจ้านนั้นดูไฮเอนด์มาก และเขาก็รู้วิธีที่จะดึงดูดใจผู้ชมอีกด้วย เขาไม่เคยทำให้ผู้ชมสามารถละสายตาจากเขาได้เลย ในการปรากฏตัวในแต่ละครั้งของเขา และรูปถ่ายต่อสาธารณชนทุกครั้ง หรือบางทีเสี่ยวจ้านอาจจะเป็นนักเรียนศิลปะ และเขาก็มีข้อได้เปรียบด้านสุนทรียภาพ โดยธรรมชาติ ซึ่งสามารถแสดงคุณลักษณะของเขาได้อย่างสมบูรณ์แบบ ในการถ่ายทอดสดนี้ เขามีวาจาที่ไพเราะและน่าดึงดูดใจเป็นพิเศษ เขามีเสน่ห์มาก รอยยิ้มของเขาชวนให้เราหลงใหล ไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือหัวเราะก็ดูดีมีเสน่ห์มาก เขาให้ข้อมูลได้อย่างละเอียดและมีความรู้เช่นเคย เขาเป็นมืออาชีพและให้ความร่วมมือได้ดีมาก และประสบการณ์ส่วนตัวทำให้ผู้ชมไม่รู้สึกว่านี่เป็นการถ่ายทอดสดสำหรับการโปรโมทผลิตภัณฑ์ แต่เป็นเหมือนการเดินทางเพื่อสำรวจความรู้ด้านความงามมากกว่า เลยใช้คำทั้ง 4 คำว่าเหมือนสายลมฤดูใบไม้ผลิมาอธิบาย ดังนั้นทุกคนจึงชอบที่จะดูการถ่ายทอดสดของเสี่ยวจ้าน และยังชอบการสอดแทรกเกร็ดเล็กๆ น้อยๆ ของความรู้เชิงปฏิบัติการ และความงามของจิตวิญญาณที่ปลดปล่อยของเขามากกว่า เมื่อเร็วๆนี้ เสี่ยวจ้านได้ประกาศอย่างเป็นทางการในฐานะโฆษกระดับโลกของแบรนด์หรู หน้าแรกกลายเป็นอัญมณีทันที บูชรองมีความสุขมาก หลังจากที่เสี่ยวจ้านได้รับการประกาศอย่างเป็นทางการว่า เขาได้เป็นโฆษกระดับโลกของบูเชรอง แบรนด์หรูของฝรั่งเศส มันทำให้เกิดกระแสความนิยม และกลายเป็นเทรนด์ฮิตในทันที หน้าแรกทั้งหมดถูกตกแต่งด้วยอัญมณีและเครือข่ายทั้งหมด ดูเหมือนว่าการใช้เงินจริงจะเหมือนสายน้ำไหล คำสั่งซื้อที่ใหญ่ที่สุดที่โพสต์จนถึงตอนนี้ ก็คือมากกว่า 5 ล้านหยวน หรือ 24.953 ล้านบาท ต่อรายการต่อธุรกรรม มีรูปแบบของสินค้าเดี่ยวที่โพสต์ติดต่อกันจำนวนนับไม่ถ้วน และยังมีคำสั่งซื้อจำนวนมากที่โพสต์เป็นชุดอีกด้วย นี่คือเครื่องประดับที่หรูหราและราคาก็แพงมาก แต่ทำยังไงให้ปีเตอร์แพนรู้สึกอยากจะซื้อจำนวนมากๆเช่นนี้ได้ ตามเสียงตอบรับของแฟนๆ ทำให้ออเดอร์จำนวนมากยังไม่พร้อมส่ง เนื่องจากมีคนเข้าคิวมากเกินไป บางรุ่นหมดสต็อกทั่วประเทศแล้ว ทำให้บริษัทต้องกลับมาขยายกำลังการผลิตอีกครั้ง ในสถานการณ์เช่นนี้ พี่ปานเชื่อว่าบูเชรองจะต้องมีความสุขอย่างมากอย่างแน่นอนค่ะ แม้แต่พี่ปานที่เป็นแฟนคลับ ยังรู้สึกตื้นตันใจมาก ไม่เพียงแต่รักเซียวจ้านเท่านั้น แต่ยังรักปีเตอร์แพนทุกๆคนอีกด้วย ความสามารถในการบรรทุกสินค้าของเซียวจ้านนั้น ไม่มีใครเทียบได้ ปีนี้ผลงานของเซียวจ้าน 3 เรื่อง ได้รับการออกอากาศ และทักษะการแสดงที่ดีจริงๆของเขา ก็ได้ดึงดูดแฟนๆนับไม่ถ้วน คนที่โดดเด่นและมีความสามารถหลายคนได้เข้าสู่ตำแหน่ง ซึ่งเป็นเรื่องปกติมากที่บูเชรอง จะมีคนดังหลายคนอยากแย่งชิงสำหรับการเป็นโฆษก อย่างไรก็ตาม พี่ปานได้เห็นบทสนทนาเกี่ยวกับแฟนๆที่ซื้อบูเชรอง และบอกว่า เนื่องจากกล่องในร้านหมด และสร้อยคอบรรจุได้เฉพาะในถุงเท่านั้น กล่องอยู่ในรายการที่ต้องรอการจัดส่งในภายหลัง นอกจากนี้ เธอยังบอกอีกว่าเพื่อนในเคาน์เตอร์บอกว่าไม่สามารถซื้อในจีนแผ่นดินใหญ่ได้แล้ว และเธอก็ตกใจมาก และยังบอกอีกว่าที่ไต้หวันช่วงนี้บางรุ่นก็โซเอาไปแล้วเหมือนกัน และเครื่องประดับหลายรุ่นในจีนแผ่นดินใหญ่ ต้องรอการส่งสินค้าประมาณ 3-6 เดือน มูลค่าการค้าของเซียวจ้านสามารถเรียกได้ว่าเป็นมูลค่าสูงสุดในด้านความบันเทิงภายใน และไม่มีใครเทียบได้ บูชรองสินค้าหมดสต็อกในหลาย ๆ ประเทศ และในจีนยังไม่มีกล่องบรรจุภัณฑ์เพียงพอด้วยซ้ำ ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งนี้ทำเงินได้มากมาย และละครสามเรื่องของเขาในตอนนี้ ก็ได้รับการรับรองเช่นเดียวกัน แฟนคลับคนหนึ่งกล่าวว่า มีคนรวยมากมายในปีเตอร์แพนของเสี่ยวจาน การซื้อสินค้าหรูหราที่รับรองโดยเสี่ยวจานของพวกเขา ก็เหมือนกับการซื้อกะหล่ำปลีจีนจริง ๆ ฉันไม่สามารถทำตามคำสั่งซื้อที่โพสต์ในบล็อกอย่างเป็นทางการได้ มันเกินจริงมากเกินไป นี่คือเงินจริง ๆ และเป็นเงินที่สูงมากสำหรับฉัน ไม่น่าแปลกใจที่คนในวงการบันเทิงในประเทศจะอิจฉา บล็อกเกอร์คนหนึ่งได้บอกว่า เธอไม่รู้จนกระทั่งถึงวันที่ 7 พฤศจิกายนว่า แฟนๆ ของเสี่ยวจ้านบ้าไปแล้ว แฟนตัวยงของเสี่ยวจ้านพากันไปที่เคาน์เตอร์ เพื่อใช้จ่ายมากกว่า 600,000 หยวน หรือ 2.994 ล้านบาท คุณมาหาฉันพร้อมกับความสำเร็จทั้งหมด ที่คุณได้รับในบูเชรอง คุณทำดีมาตลอดในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และทำให้ฉันสร้างวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการสนับสนุนไอดอลของฉัน ด้วยยอดรวมที่มีมากกว่า 4 ล้านหยวน หรือ 19.963 ล้านบาท มีสร้อยข้อมือในสไตล์เดียวกันกับเสี่ยวจาน แหวน ต่างหู และสร้อยคอ เมื่อเธอพูดถึงเงิน 4 ล้านหยวน เธอดูสงบและผ่อนคลายมาก แต่เมื่อเธอพูดถึงเสี่ยวจาน เธอก็ดูตื่นเต้นและมีความสุขขึ้นในทันที โดยบอกว่าเขามีความรู้สึกที่สูงส่ง สง่างาม และมีน้ำเสียงที่โรแมนติกมากอยู่ในนั้น ทำให้ CPU ของเธอถูกเผา ดังนั้นแฟนๆ จึงมีความสุขเป็นพิเศษ และเหตุผลที่เธอชอบเสี่ยวจาน เพราะเขาดูดี หล่อมาก เป็นรักบริสุทธิ์ และตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็น ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรผิด ในขณะเดียวกัน ก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งโพสต์ว่า วันนี้ผมไม่เคยได้ยินชื่อบูชรอง ตรงข้ามร้านของเราเลย ตั้งแต่ไปทำงาน ปกติผมสามารถเปิดออเดอร์ได้มากกว่า 1 ออเดอร์ต่อวัน วันนี้ผมถามพวกเขาว่าทำไมถึงมีผู้คนเยอะมาก พวกเขาก็บอกว่า เพราะเสี่ยวจ้านรับรอง ฉันก็ถามไปว่า แล้วพวกเขาทำเงินได้เท่าไหร่ในวันนี้ ผู้จัดการร้านของเขาก็บอกว่า 4.6 ล้านหยวนในวันเดียว หรือ 22.957 ล้านบาท จากรายงานข้อมูลผลการวิจัยของสถาบันสถิติไอเมน ที่เห็นได้ชัดของแบรนด์ระดับโลก ข้อมูลข่าวสาร 2 วันต่อมา หลังจากบูชรองได้ประกาศอย่างเป็นทางการ ให้เซียวจ้านเป็นโฆษกแบรนด์ระดับโลกที่ได้รับการยอมรับ ในวันที่ 7-8 พฤศจิกายน ดัชนีความนิยมในการควบคุมการทำงานของแบรนด์ 99.61 ซึ่งเกินระดับปกติของข้อมูลใหม่ในเดือนเดียวกัน 66.92 ความนิยมของโฆษกที่มีผลต่อแบรนด์ 98.48%ของเซิร์ฟเวอร์ของแบรนด์หลังจากการประกาศอย่างเป็นทางการจากเสี่ยวจาน และในวันนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ